น้องกิม
ถามได้ถูกว่า
แมวงง แมวงงแล้วฮูไปไม่ถูกไม่เล่นมันไม่จำได้อะความที่ว่านั้นอะ เฮ้ยเอายังไงเนี่ยปรึกษากันอยู่ มันกำลังปรึกษากันอยู่อะ เฮ้ยเอาไงดีอะ ไม่แลเห็นแล้วอะเราอยู่กันสองตัวโดโด
เออมีกันอยู่แค่นี้ เดี๋ยวแล้วมานะ
เอาเอาเอากำลังแลดิดูดิมันจะมาได้ปะ
แม่กำลังมองอยู่
เนี่ยเนี่ยมันมันงงอะมันงงอะ งงงงเลยดิน้องอย่าไปแขมันอยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยเอ้ยมาเร็วมาเร็วมันมาเร็วมาเร็วเร็ว ล่าสุดเอาแมวปล่อยค่ะ พักยกพักยกรอบที่สองอุ้ย อุ้ยเราโดนถูกทิ้งแล้ว แม่และพี่พาไปทิ้งแล้ว เราโดนถูกทิ้งแล้วแน่ๆเลย อุ้ย
เดี๋ยวช่องไว้เราจะมาแข่งกันแล้ว
โอ้ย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 มาแล้วมาแล้วตัวไหนมาแล้วตัวที่หนึ่งมาแล้วโอ้ยตัวที่สองก็มาแล้ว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  โอ้ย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  โอ้ย โดนถูกทิ้งนะคะไม่มีใครสนใจตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสนใจ มาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วโอ้ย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 แล้วก็ถึงที่หมายนะคะในระยะเวลาเกือบสองนาทีค่ะ